สวัสดีครับ วันนี้มาถวายเสียงนะครับ บทเพลงเจ้าพ่อสำเร็จบ้านแพ้ว นะยังไงติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยครับผม ใครมาแล้วจะโชคดีทุกท่าน บนบานต่อองค์เจ้าพ่อสำเร็จ ดุจดังได้รับพรวิเศษ สำเร็จเรื่องยากที่คลายถ่ายถอน เฮ้ย เดินทางมาที่เจ้าพ่อสำเร็จ อยู่เขตบ้านแพ้วสมุทรสาครเรื่องลือชื่อดังมานานกระชอน ขอพรเจ้าพ่อสำเร็จแล้วได้ เจิมหน้าภาคนั้น รับทรัพย์กันเรื่องชื่อ อักขระจีนฝ่ามือรับโชคลาภก็ใช่อุปสรรคเรื่องงานผ่านพ้นไปง่ายๆหรือฝากดวงเอาไว้ กับเจ้าพ่อ ก็ดี